หัวข้อในวันนี้คือการหาเงินผ่าน ยูทูป การหาผู้ติดตามผ่าน ยูทูป เงื่อนไขของ ยูทูป ถ้าเราทำคลิปลงก็คือจะต้องมีผู้ติดตาม ห้าร้อย คน มีวิดีโออัปโหลดใน เก้าสิบ วัน สาม วิดีโอ ชั่วโมง ทั้งหมดในหนึ่งปีต้อง สามพัน ชั่วโมง แล้วก็ สาม ล้านวิวในช็อตใน เก้าสิบ วัน สิบ ล้านวิวในช็อตในหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเราต้องหาผู้ติดตามให้ได้ก่อน อย่างเช่นเนี่ยคือผู้ติดตามเรากดผู้ติดตามไปใช่ไหมมันจะขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็ดูช่องเวลาเราอัดคลิปลงก็จะต้องมีแบบนี้ ซึ่งการทำคลิปอ่ะเราอย่าทำให้มันเป็นเรื่องยาก เราทำให้เป็นเรื่องง่ายๆ โดยที่เราใกล้ตัวสิ่งใกล้ตัวของเราก่อน เราชอบสิ่งไหน สนใจอะไร เราก็ทำสิ่งนั้นลงไปก่อน เริ่มทำลงไปก่อน ค่อยๆหัด ค่อยๆทำไป โดยที่เราไม่ต้องรอใครอ่ะ โดยเราทำคนเดียว ทำให้ได้คนเดียวก่อน ลองทำดูไปเรื่อยๆ ถนัดทำชำนาญด้านไหน ผลงานของเราจะออกมาดีเองเมื่อคนชอบเราชอบผลงานเราเขาก็จะค่อยๆติดตามเราไปเรื่อยๆ อย่างมือใหม่เวลาสร้าง ยูทูป อ่ะ ขอให้สร้างแบบง่ายๆก่อน สร้างโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือซื้ออะไร โดยทำของเราจากมือถือเอง ค่อยๆหัดไปเรื่อยๆเนี่ย อย่างนี้ก็ทำจากมือถือเอง หัดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆสร้างคลิปสร้างรายได้ สร้างคลิปส่ง สร้างรายได้ทาง ยูทูป เนี่ย รายได้จากช็อตแต่ละช็อต การที่เรามีช็อต มีแต่ละช็อตอย่างเงี้ย มีวิดีโออย่างเงี้ย หนึ่งช็อตที่เขาจะให้เราก็คือ หนึ่งนาที เท่ากับหนึ่งช็อต หนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งช็อตที่เขาให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละครั้งบางทีช็อตหนึ่งอ่ะมันไม่ถึง มันแค่เป็นหลักวินาที เขาก็ให้เราดูซ้ำๆซ้ำๆไปอย่างเงี้ย มันก็จะได้หนึ่งนาทีเขาก็จะคิดให้เราหนึ่งช็อต ขออย่างเดียวอ่ะ ขอให้เราอดทนทำ แต่สิ่งที่ยากสำหรับเราก็คือ หาผู้ติดตามใช่ไหมทีนี้ ถ้าอยากจะมีผู้ติดตามอ่ะ ลองมาพูดคุยกันในคลิปนี้เลยกดติดตามแล้วก็กดเรามาพูดคุย เรามาพูดคุยกันเดี๋ยว แอดมิน จะกดติดตามให้ และจะเข้าไปดู ยูทูป เรื่อยๆให้ ทุกคนที่เข้ามาในเนี้ย ก็ขอให้มากดติดตาม กันกดติดตามเพื่อนๆไป ให้ส่งแอด ส่งรหัสส่งแอด ที่เข้า ใน ยูทูป เนี่ยส่งมาแล้วก็ เดี๋ยวแอดจะเข้าไป กดติดตามให้ อย่างเพื่อนๆที่เข้ามาดูวันนี้ก็ช่วยกดติดตามเพื่อนๆกันเข้าไป จะได้มีผู้ติดตามเยอะๆถ้ามีผู้ติดตามน้อยเนี่ย การทำงานของเราเราก็จะท้อ หาผู้ติดตามไม่ได้หาอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็จะท้อแอดมินก็เหมือนกันแต่ก็ต้อง ไม่ถอยอ่ะพยายามทำไปเรื่อยๆอย่างแอดมินเนี่ยเพิ่งจะทำได้ไม่เท่าไหร่ ก็มีผู้ติดตามน้อยเหมือนกัน อย่างเวลาเข้าไปดูเนี่ยเริ่มมีของแอดมินเนี่ยจะเริ่มมีโฆษณาเข้ามาแล้ว แต่ว่า ทาง ยูทูป เขาจะไม่ให้ ให้เงินโฆษณาเรามาหรอกเขาจะเก็บเอาไว้ จนกว่ารายละเอียดของเราจะครบตามที่เขากำหนดอ่ะเขาถึงจะให้ เวลาเราเข้าไปดู ยูทูป ของใครเนี่ยถ้ามีโฆษณาขอให้เราดูโฆษณาด้วย อย่างน้อยก็ดูสักหนึ่งนาทีให้เขาแล้วก็ค่อยกดข้ามไป นะคะ สุดท้ายแอดมินขอให้ใครที่เข้ามาดูแอดมินวันนี้ ขอให้อย่าท้อให้อดทนทำไปเรื่อยๆส่งคลิปทุกวันทุกวันทุกวัน เดี๋ยวก็จะมีผู้ติดตาม และแอดมินก็จะเข้าไปติดตามให้ด้วยเพื่อนๆแอดมินก็จะเข้าไปติดตามให้ด้วย แล้ววันนี้ช่วยกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ กดเข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยอะไรละเอียดอะไรกันได้ เนี่ยอย่างเนี้ยเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้ มีรายละเอียดก็คุยบอกกันได้ โอเค สู้ๆนะคะ